สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมติข่าวสไตล์ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับรถอเนกประสงค์ประเภท SUV นะครับ ที่มีขนาด เรียกว่าขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เพิ่งจะได้รับการแนะนำเข้าสู่ตลาด นั่นก็คือ Hyundai PALISADE ครับ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ขนาด 2.2 ลิตรนะครับ เน้น พื้นที่ใช้สอยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่หรูหรา ตัวรถ มีสมรรถนะเช่นไร เดี๋ยวไปชมกันครับ ออกมาจากจุดสตาร์ทระยะหนึ่งนะครับ เราพบกับ สภาพการจราจรติดขัดบริเวณคลอง 5 เพราะว่ามีอุบัติเหตุข้างหน้ามอเตอร์ไซค์ซัด อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่า ทางอุ้มเนี่ย เรียกว่าเลือกใช้ระบบ
Adaptive Cruise Control
เพื่อ จะให้ดูเรื่องของหนึ่งในฟังก์ชันของ Hyundai SmartSense นะครับ เขาจะสามารถที่จะติดตามคันข้างหน้าได้จนกระทั่งถึง จุดหยุดนิ่ง ตอนนี้อุ้มเองก็ไม่ได้ใช้ขาอยู่ที่เบรก
นี่ ผมปล่อยจากคันเร่งกับเบรกออกเลย วางขาไว้เฉยๆเลย
อ่าฮะ เนี่ยแล้วดูการตอบสนองของรถก็จะเคลื่อนไปอย่างช้าๆนะครับ
อันเนี้ย
ในความเร็วสัก 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยหน้าปัดบอกชัดเจน
ใช่ฮะ เนี่ยเบาเบรกเองเลยนะ ระบบทำให้หมด
เพราะว่ารถมันติดขัดนะ เราก็อยากจะผ่อนคลายนะฮะ
อืม ใช่
เราก็ลองตั้ง Adaptive Cruise Control ดู
ครับ
เรียกว่าเขาทำจนกระทั่งถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ เนี่ย
เนี่ยใกล้นะ แบบว่ามันก็ไม่ใกล้มาก ทิ้งระยะอยู่ใช่
เบรกเองทิ้งระยะสักประมาณครึ่งคันรถ
ใช่
เนาะประมาณ 5 เมตรอะครับ 5 เมตร
ครับ
5 เมตร ชัดเจนเลย เขาเบรกให้แล้วนุ่มนวลนะ
นุ่มมาก
แล้วเวลารถข้างหน้าไปเขาไปต่อครับ
แล้วเขาค่อยๆเคลื่อนนะ smooth อ่ะ
เฮ้ย พูดถึงนะฮะ เดี๋ยวนี้นะ เทคโนโลยีเรื่องของ เซ็นเซอร์ของ LiDAR ต่างๆ
ครับ
ก็ช่วยเราขับขี่ได้อย่างผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นี่ขนาดในความเร็วต่ำแสดงว่า เรื่องของการใช้งานในเมืองหรือว่านอกเมืองนี้ก็น่าจะครบถ้วนเลยนะ
สบายเลย รถติดติดนี้ไม่เมื่อยเลย
เออ แล้วก็ให้เทคโนโลยีคอยมาช่วยคุณ
ใช่ นี่เดี๋ยวผมลองปล่อยพวงมาลัย
อืม อ๋อ
ดูว่าเขาจับ เป๊ะหรือเปล่า
เออ
เนี่ยเดี๋ยวปล่อยแล้วนะ
อ่ะฮะ
เฮ้ย เป๊ะเลย
ทั้งหมดยกมือขึ้นเลยนะ
นี่เลยฮะยอมเลยยอมเลย
มอบตัวเลยนะ เออ แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์กองกิ้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ เราต้องหักแล้วอันนี้
เออ ไม่เป็นไรกันมากครับ
นี่ระบบจบแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ผมเหยียบเบรก
เขาก็จะตัดการทำงานของ AAC ออก
ใช่ฮะ ช่ำ
ไปกันต่อนะครับ
ครับผม
อุ้มครับ อุ้มรักนะ
ครับพี่
ไม่ใช่อุ้มธรรมดาด้วย
อุ้มรักครับ
รัก
อัตคัดนาลีด้วยพี่
เดี๋ยว อันนี้นามสกุลจริงป่ะเนี่ย
ว้าวนำปากกา
อ๋อ
โอ้โหใครแม่ใจร้ายมากเลยนะ
ขาดดอกไม้นะ อัตคัดมาลี
โอ้โห อัตคัดนาลีพี่
นะโอ้โห อันนี้
ไม่มีสาว ไม่มีสาว
เราเนี่ยนามปากกานะ
ใช่
โอ้โหจะขนาด กล้องหลังก็ชัดนะครับ
ครับ โอ้ ถ่ายไว้สักหน่อย
เอาสิครับ ผมเปลี่ยนจาก ผู้โดยสารนะครับ มาทำหน้าที่ driver จาก passenger นะครับ มาเป็น driver แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ ลองขับเจ้า Hyundai PALISADE นะครับ เป็นเมืองหิมะ ในสหรัฐอเมริกา
ใช่แล้ว
นะครับ ก็ เบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยสามารถที่จะปรับ ใกล้ไกลสูงต่ำได้ ก็พยายามเซตให้ พอดิบพอดีกับ ตำแหน่งการขับขี่นะครับ นี่ผมว่าคนตัวเล็กก็น่าจะขับได้สบายนะ
ใช่ เบาะปรับได้เยอะพี่
ถึงแม้จะเป็นรถใหญ่นะ ความรู้สึกมันนี่ก็ถือว่าเกือบเต็มเลนเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะว่าความกว้างนะเกือบ2 เมตร ความยาวก็เฉียดเฉียด5 เมตรเลย
โอ้โห สุดยอด
ถือว่าเป็นรถ full size นะ เท่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ สวิตช์เกียร์ แหมเป็นแบบต้องเรียกว่าสวิตช์เกียร์เลยครับนะครับ เพราะมันใช้วิธีกดเอานะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นตัว N Neutral เนี่ยนะครับ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นตัว D เวลาใช้ก็จะมีสัญลักษณ์สีฟ้าขึ้นนะครับ ข้างบนเป็นตัว reverse ตัว R แล้วก็ parking ก็อยู่ข้างๆ ก็ใช้งานสะดวกครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Torque Converter 8 speed
อืม
จัดไว้ให้เรียกว่าเต็มระบบเลยนะครับ โดยโครงสร้างเนี่ยของเครื่องกับเกียร์เนี่ยเรียกว่าเป็นเซตเดียวกับ Staria นะ แต่ว่าอัตราทดเกียร์แตกต่างกันโดยเฉพาะเกียร์ 7 กับเกียร์ 8 เพื่อให้มันเหมาะสมกับ รูปแบบลักษณะตัวรถแบบ SUV แล้วก็ น้ำหนัก ของรถนะครับ เครื่องก็จูนให้ มี แรงม้าแรงบิดสูงกว่า นะครับ เครื่อง Staria เนี่ยจะ 180 ม้ากว่าๆแต่สำหรับ พอมาอยู่ใน Palisade นี่ก็ 197 แรงม้า รอยต่อเกียร์แทบจะไม่รู้สึกนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันมี 8 speed นี่ มันก็ต่อกันเนียนๆกันไปเลยนะ ตรงเรื่องของสวิตช์นะครับ เป็น roller เป็นแบบสวิตช์ หมุนเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นสวิตช์ จุดเดียวกันเนี่ยในตัวท็อปตัว Prestige เนี่ยก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แต่ว่าในตัว Exclusive ตัว เกรดเริ่มต้นเนี่ย ก็จะเป็น Drive Mode ครับ อัตราสิ้นเปลืองของรถรุ่นนี้ตาม Eco Sticker เนี่ย ถ้าเป็นตัวที่เราขับอยู่ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยก็จะ 14.5 ต้องบอก กิโลเมตร ต่อลิตร ในตัว ขับ 2 แต่พอตัวขับ 4 มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีการส่งพลังทั้งล้อหน้าล้อหลังก็จะขยับ เป็น 13.5
อืมโลเดียว
ใช่ฮะ โลเดียวนะ แต่ก็มีความหมาย
ใช่
<laughs> ตอนเนี้ยที่อุ้มขับมานะครับ ประมาณ 40 กว่ากิโลเนี่ย ตอนนี้อัตราทดอยู่ที่ 12.2 ก็ถือว่ารถใหญ่ขนาดนี้ก็รับได้นะ
แล้วผมเหยียบด้วยนะพี่
<laughs> ใจเสียไม่เหยียบมาไม่ได้แล้วครับ
อ๋อใช่ใช่หมายถึงว่าใช้ความเร็ว
กดพุทบาสหน่อย
ใช่
มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาจะอืดอาดชักช้าเลยนะครับ ผมเองผมก็ไม่ได้ใช้คันเร่งรุนแรงอะไรเนี่ย แต่เติมปุ๊บมาปั๊บเติมปุ๊บมาปั๊บไม่รู้สึกย่อหย่อนนะครับ รู้สึกว่ามันพร้อมที่จะไปตามที่เราสั่งจากเท้าเลย อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ได้ จาก การขับขี่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ โอ้โห นี่ยังใช้คันเร่งไม่ถึงครึ่งนะ
ขับไม่เหนื่อยแน่นอน
แล้ว ล้อยางนี่แม้แต่ล้อยางนะครับของ2รุ่นนี้ยังเท่ากันเลยนะยาง245 50 R20 นะ ถือว่าพอเหมาะพอดีนะครับกับตัวรถ
อืม
มันต้องขนาดนี้แหละครับเล็กกว่านี้มันก็ ดูไม่เหมาะสม และรวมถึงสมรรถนะในการขับขี่ด้วย ชุดล้อยางเนี่ยเป็น Bridgestone นะครับตัวท็อปจากเวียดนามเลย
อืม
แต่ส่วนอื่นๆนี่มาจากเกาหลีใต้เลยนะ
แต่รถมันใหญ่มันเลยดูไม่ใหญ่
รถมันใหญ่ รถมันใหญ่ฮะ
ใช่
มันก็ต้องขนาดนี้แหละ
ใช่
น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้นะ
อ๋อไม่สมส่วน
ใช่ใช่ไอ้ตัวนี้ใช่เลย
อ๋อ
และ ในส่วนของทัศนวิสัยนะครับต้องบอกว่า พอมาขับเนี่ยเบาะ เหมือนนั่งเก้าอี้
จริง
อันเนี้ยต้องบอกว่าที่แตกต่างจากรถรุ่นอื่นอย่างหนึ่งไม่เหมือนรถอเนกประสงค์ประเภท MPV หรือประเภทอื่นมันเป็น SUV แบบขนาดแท้นะครับที่มีโครงสร้างตัวถังแบบโมโนคอกเนี่ยนะครับ แผงแดชบอร์ด ค่อนข้างอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะครับและก็ใหญ่ อันเนี้ยมันจะอุ้มตัวเราอยู่ในระดับไหล่เลยนะครับเนี่ย สังเกตได้ว่าแผงบุข้างประตูนี้ก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกับไหล่ของผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสาร ส่วน กระจกบานหน้า มันจะออกในทางยาวครับเป็นพาโนรามา มันไม่ได้กว้างไม่ได้ บานใหญ่เหมือนกับรถอเนกประสงค์ประเภทอื่นแต่อันนี้ไปทางยาว นะครับก็มองได้กว้างแล้วก็อย่างที่อุ้มบอกตอนอุ้มขับก็คือเสา A เสาหลังคาคู่แรกเนี่ย มันรู้สึกว่าไม่บดบังทัศนวิสัย เนาะก็ เราจะเลี้ยวจะมองซ้ายมองขวามันก็ไม่ได้ติด เหลี่ยมของเสาหลังคาอันนี้ออกแบบดี
ครับ
นะครับ
กวาดตาได้รอบ ดูกระจกมองข้างง่ายเลยมองกวาดได้เลย
ทั่วถึงแล้วมองผ่านกระจกมองหลังนะครับก็กระจกมองหลังจะเป็นแบบเฟรมเลสนี่หรือว่าไร้ขอบนะครับก็ทำให้ มองแล้วสบายตามองผ่านกระจกบานหลังไปก็พอดิบพอดีเลยนะฮะเห็น PALISADE คันข้างหลังอยู่ตามเราอยู่อีกหนึ่งคันเนี่ย นะ แล้วก็จะตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ
เนี่ย smooth ไปหมดเลยนะ มันง่ายอ่ะ
เนี่ยจะขึ้นจะลงคอสะพานมัน
ใช่
อะไรมันจะขนาดนั้น
เออเพราะช่วงล่างมันเซ็ตมาดีอะพี่ นุ่ม
นุ่มแต่เวลาเปลี่ยนเลนอะไรก็ถือว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะต้องเก่งต้องอะไรนะก็ไปตามสภาพ
ใช่ใช่ ใช่ smooth ไปหมด
อันนี้สำคัญเลยนะครับ มัน ไม่ได้ใหญ่แค่ตัวถัง การขับเคลื่อนมันยังเต็มไปด้วยความคล่องตัวนะ ถึงมันจะไม่เท่ารถเล็กนะครับ อันนี้ก็พูดตามตรง <laughs> มันจะไปเหมือนไปคล้ายรถเล็กก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นรถใหญ่ที่คล่องตัวอย่างที่ ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะฮะ และเวลา kick down เนี่ย มาเดี๋ยวนั้นเลย
ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องดีเซล torque มันต้นมันจัดได้ขนาดนี้นะพี่ปึ๊บจุ่มปึ๊บปึ๊บพุ่งเลย
แล้วไม่มีย่อหย่อน ต้องบอกว่าความเร็วสูงสุดเขาก็ 197 นะคุณ
โอ้
โอ้ยเท่ากับแรงม้าเลย
โอ้
โอ้โหโอ้แต่คงแทบจะหาทางวิ่งขนาดนั้นยากนะครับ เอาเป็นว่าใช้แรงบิดของมันให้มีประโยชน์เนี่ยขึ้นสะพานก็ไม่ได้รู้สึกว่า ขึ้นเนินชันหรือว่าจะไปท่องเที่ยวนี่น่าจะสบายมากนะ
โอ้โหขึ้นเขาลงห้วยได้หมด
อันนี้แต่หน้าจอนี้ก็ดูเรียบง่ายใช้งานเหมือนแอปพลิเคชันนะ
ใช่
มีเรื่องเครื่องปรับอากาศอันนี้ก็สำคัญนะครับกับบ้านเราเนี่ยของเขาเนี่ยคอม2ตัวเลยนะ
อืม
แอร์เย็นทั่วถึงทั้ง ทั่วคันทั้ง3แถวนั่นแหละนะครับ ไคเมสอาจจะจิ้มไปเลยฮะ ปรับนี่เป็น Dual Zone ไหมเดี๋ยวผมลองผมชอบเย็นๆผมก็ปรับลงมา
อืม
นะครับ หน้าปัดเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะครับเป็น TFT แต่ว่า เขาเรียกว่าแสดงผลแบบกึ่งอนาล็อก คือโดยกราฟิกอะคล้ายๆอนาล็อกนะครับ สามารถที่ จะมองรอบเครื่องยนต์มองความเร็ว ได้โดยสะดวกนะครับแล้วก็พอเราปรับโหมดการขับขี่ระหว่างนี้เราปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย จอหน้าปัดสีแดงเลยครับ มี checker flag ด้วย นะแล้วก็การตอบสนองของเกียร์นี่ก็จะไปออกแนวตึงๆนิดนึงเกียร์ก็จะลดระดับลงมาไวหน่อย พร้อมให้เราชูตออกไปนะครับ แล้วก็เราเลือกปรับเป็น comfort บรรยากาศของหน้าปัดก็จะเป็นโทนสีฟ้า นะฮะอันนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าผ่อนคลาย ขณะที่ปรับต่อไปทาง Eco อันนี้ออกไปทาง เขียวน้ำทะเลฮะ น้ำทะเลอันดามันเลย ก็ จะ ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในโหมด Eco แล้วก็มาที่ Smart Mode ฮะ อันนี้ก็คือตามที่เราสั่งเขาก็จะเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของเรานะ ดีไซน์เน้นความเรียบง่ายนะครับจะสังเกตว่านอกจากจอกลางที่มี cursor แบบ แอปพลิเคชันต่างๆแล้วเนี่ย shortcut จะชัดเจน นะครับ หลายสิ่งอย่างนี่สามารถที่จะใช้สวิตช์กดได้เลยนะครับ ที่เดี๋ยวนี้ก็หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับรถที่มีอะไร สวิตช์ออกมาให้สามารถเลือกใช้งานได้แหละ เดี๋ยวนี้อะไรก็จะเข้าไปอยู่ในจอกันหมดแล้ว
เพราะมันเซ็ตยากนะถ้าขับไปด้วยเซ็ต เข้าหน้าจอด้วยโห
<laughs>
วุ่นเลย
ใช่
เป็นปุ่มดีกว่าง่าย
ก็หน้าจอก็ได้ปุ่มก็มี
อืม
นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละท่าน หน้าจอออกจะอาจจะเจาะลึกเข้าไปได้ละเอียดมากขึ้นแหละ ตรง ที่แตกต่างจากรถอเนกประสงค์ทั่วไปก็คือเรื่องของนอกจากขนาดนะครับก็คือ ความนุ่มสบายของช่วงล่าง
โหเยี่ยมเลย
อันเนี้ยรู้สึกได้เลยครับถ้าคุณ อาจจะเคยสัมผัส รถ SUV PPV แบบอื่นมาก่อนเนี่ยนะแต่สำหรับเจ้า Hyundai PALISADE นี่ ต้องบอกว่า มันให้ความนุ่มนวลแบบ
นุ่มมาก
นุ่มมากจะแล้วแต่มีความมั่นใจนะเวลาขับเนี่ยแต่ว่ามันนุ่มสบายจะบอกไง
ใช่ นุ่ม ทัดเทียมรถเก๋งซีดานอย่างนั้นเลยนะพี่แบบว่าไม่รู้สึกว่าทรงสูงอะไรเลยอ่ะ
แต่ว่าพอเขาเป็นรถ SUV เนี่ยตำแหน่งนั่งมันจะสูงกว่ารถซีดานอยู่แล้วมันก็จะได้เรื่องทัศนวิสัยนะ
ครับ ใช่
เรามองเห็นไกลอะครับ แล้วก็ เรื่องของ ground clearance หรือว่า ส่วนพื้นที่ใต้รถเนี่ยมันจะสูงกว่าแล้วก็ไปในพื้นที่ทุรกันดารได้มากกว่า
ครับ
รถยนต์นั่งปกติแหละ
แต่ความนุ่มเหมือนรถเก๋งว่างั้น
อันนี้แหละอันนี้ผมว่า เป็นจุดต่างที่ชัดเจนมากๆแม้คนขับก็ไม่เครียดนะ
อืม
เพราะมันขับสบายฮะ พวงมาลัยเหมือนจะมีขนาดใหญ่นะ แต่ก็ อยู่เขาเรียกว่าอยู่ในมือ
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าการควบคุม control นี่ก็ทำได้โดยสะดวกแล้วมี paddle shift ด้วยนะครับ
อืม
บวกลบถึงแม้จะเป็นรถดีเซลเนี่ยแต่ก็ให้ความสปอร์ตนะผมกด ลงมาจากเกียร์ 7 มาเกียร์ 6 โชว์ตำแหน่งเกียร์บอกด้วยนะฮะแล้วก็ผมกดบวกที่ด้านขวาก็อยู่ในเกียร์ 7 ครับตอนนี้ เบรกนี่สั่งได้ครับ นะน้ำหนักถ่ายลงไปชัดเจน แล้วก็เกียร์นี่ลดลงมาตอนนี้พอผมเบรกไปเกียร์ลดลงมาอยู่ที่เกียร์4แล้วนะฮะ แล้วก็จะกลับไปเป็น ตำแหน่งดีเหมือนเดิมถ้าเราไม่ได้ใช้ Paddle Shift ต่อเนื่องนะครับ เนี่ยชูดไปได้เลย ก็ ขับก็สนุกมากขึ้นแหละ
ครับ
เนี่ยผมลองกดย้ำอีกทีนะฮะนี่กดเต็มคันเร่งเลยนะฮะแต่เวลาขึ้นจะขึ้นนุ่มๆขึ้นเนียนๆเนี่ย
อ่า
4,000 รอบ เกียร์ตัดลงมาที่ 3,500 4,000 อีกทีนึง นะฮะ140 นี่ เนียนๆขึ้นไปเลยนะฮะ
ไม่รู้สึกกระชากไม่กระโชกโฮกฮาก
ไม่มีกระชากเลยฮะ
โอ้โหเพลิน
โอ้โห อะไรกันเนี่ย รถสมัยนี้นะ
ๆสบาย ใช่ฮะ
เนี่ยเราก็เติมได้ ต่อเนื่อง เกียร์นี่เปลี่ยนนุ่มเลยนะครับถือว่าเป็น ชุดเกียร์ที่เปลี่ยนได้ต่อเนื่องนุ่มนวลเลยล่ะ
ที่คิดว่านั่งรถยุโรปความรู้สึกอะไร feel ยุโรปมาเลย
เอออันนี้ใช่แต่ผมเนี่ย รู้สึกว่ามีกลิ่นรถอเมริกา
อ๋อ
จากสมัยผมขับรถตั้งแต่สมัยจี๊ปเชอโรกีจี๊ปแกรนด์เชอโรกีอะฮะ
อ๋อฮะ
มันได้ feel นั้นนะ
อ่า
feel แดชบอร์ดสูงๆนิดนึงรถกว้างๆนุ่มๆ
อ่า ครับ อืม
มี มันก็สมกับเป็นรถที่ทำตลาดอยู่ในอเมริกานะแม้แต่ชื่อเขาเองก็มาจากอเมริกา
อืมใช่ ใช่
อันนี้ได้เลยได้เลยฮะ เปิดไฟเลี้ยว มีภาพจากกล้องนะครับมาที่ ด้านซ้ายเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับด้านซ้ายก็จะบอกทั้งความเร็วของรถแล้วก็ ภาพ ที่แสดงออกมามุมรถด้านข้างนะครับเพื่อ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุพรรณิกา
ให้เห็นความปลอดภัยด้านข้างว่ามีอะไรแบบไหนมี มอเตอร์ไซค์มี อะไรหรือเปล่า โอ้โห
อย่าเพิ่งปิดนะพี่เดี๋ยวไฟ
เอาเลยครับ
เดินทางต่อไปบน
อ๋อแล้วมันก็จะตัดโดยอัตโนมัติถ้าไฟเลี้ยวตีกลับ
อ๋อถ้า อืม
ขวามีไหมขวาไม่มีนะครับเอามีด้วย
มี โอ้
โอ้
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ขวาก็มีซ้ายก็มีฮะ แสดงว่ามีกล้องรอบคัน
อืม
มันถึงทำได้นะครับ ตอนนี้เราขยับจาก เบาะคู่หน้านะครับที่เราสลับกันขับกันมาจนกระทั่งถึงณที่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกนะครับตอนนี้ขยับกันมานั่งด้านหลังที่เขาบอกว่าเป็นอีกไฮไลท์
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเบาะคู่กลาง
อืม
ไม่ใช่โซ่ข้อกลางนะ
<laughs> เบาะเบาะ
เบาะ
เบาะเบาะ
อ่ะเขาเป็นเบาะแบบแยกนะครับแล้วก็ ปรับเนี่ยโอเคไม่ได้เป็นไฟฟ้านะเป็นกลไกปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วก็พับ
นะฮะ ครับ
ราบได้เพื่อให้สามารถที่จะเก็บข้าวของได้เพิ่มขึ้นหรือว่าเข้าไปสู่ห้องโดยสารตอนหลังได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ อีกความสบายของเขาก็คือการมีระบบระบายความร้อนหรือคุณจะเลือกอุ่นก็ได้นะ
ได้
นี่ผมเลือก แบบ
อันนี้เป็นแอร์อยู่ตรงเพดานนะฮะ นี่
อ้าวเขาบอกแอร์3ตอน
อ่า
รถคันนี้ก็คือตอนหน้าก็จะเป็นปกติตอนที่ 2นี่จะเป็นช่องวงกลมอยู่ตรงนี้
ครับ นึกถึงรถตู้อ่ะนึกถึง feel รถตู้
คล้ายๆนะครับ
อ่า
ตอนที่3ก็เหมือนกัน
ใช่
แล้วเขาแยกแอร์เป็นคอม2ตัว
อ๋อ
เพื่อให้ทำงานได้แบบเย็นฉ่ำกันไปเลย
ครับ
นะครับส่วนของการปรับ temp หรือว่าอุณหภูมิสูงต่ำ มีนะครับให้เลือก auto แม้กระทั่งด้านหลัง
อืม
แล้วก็ ปรับอุณหภูมิพัดลมระบายนี่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว
ครับ
ว่ามีลมออกมาจาก
นี่ไง
ช่อง
อ๋อนี่ไง
นี่ฮะ ช่องตรงเนี้ย
อ๋อ
เราจะรู้สึกว่ามีลม
อ่าใช่
แต่ถ้า เขาเรียกในฤดูหนาวที่หายากในบ้านเราเนี่ยนะก็ปรับ
อืม
เป็นฮีเตอร์
เป็นเบาะร้อน
แต่คงหาโอกาสใช้ยากนะ
คงไม่เหมาะกับตอนนี้ ใช่
ก็ใช้ เบาะ เป่าเพื่อ
อืม
ให้ต้นขานะฮะมีความรู้สึกสบาย ก็ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวนะเบาะอันนี้แล้วก็
ดีครับ
นี่ครับ ม่าน
อืม
ซ้ายขวาแต่ว่าเป็นแบบแมนนวลนะ
ครับ
ก็ ดึงขึ้นมาแล้วก็มีตัวเกี่ยว
ร้อนไหมร้อนก็ปิด
ของ เพื่อ1ความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ลดอุณหภูมิด้วยอันนี้ก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละได้ทั้ง
ได้ทั้งบังตาได้ทั้ง
บังแสง
บังแดดใช่
นะฮะอันนี้ก็ แล้วก็พื้นที่วางขาเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห legroom กว้าง headroom ก็กว้าง โอ้เป็นคืบอะ
นะฮะแล้วก็ขึ้นลงถ้า เราอยากจะมีเหนี่ยวตัวก็ทำได้
ได้ครับ
นะครับมีมือสำหรับล้างไฟส่องสว่าง นะฮะ
โอ้โหสบาย
อ่านหนังสือได้เป็น LED ก็หาข้าวของได้
นะ ได้
ก็ถือว่าเป็น ไฮไลท์สำคัญและอันนี้เลยครับ อุ้มรัก
ครับพี่ อ๋อที่วางแก้ว
ที่วางแก้วคู่
โอ้โหได้สองแก้วต่อหนึ่งฝั่ง
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคนนะ
คุณกินเครื่องดื่มกาแฟอีกคุณจะกินน้ำเปล่ามีแก้วเล็กแก้วใหญ่
ได้ได้ ได้ แต่ถ้าเป็นแก้วความเย็นใหญ่ๆที่เข้าได้ก็ต้องใบเดียว
เยติ ใช่นะฮะอันนี้ ก็ถือว่าโอ้เขาเตรียมพร้อมมาให้สำหรับคนไทยนะก็มี
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเดี๋ยวเดินไปขออนุญาตเดินเข้าไปนั่งข้างหลังนิดนึงเนี่ย
ได้พี่เอาเลยพี่ เอาเลยครับ
ลองดูว่าเข้ามาได้ไหม
เดี๋ยวผมด้วยนะอีกคนนึงนะ
เฮ้ย เราไม่ใช่ตัวเล็กๆกันนะ
นี่ลอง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 
อ้าวมาดิฮะ
อ๋อ
นี่พนักพิงศีรษะ
อ๋อ
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา
ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเฉยๆนี่ไง
นี่ เฮ้ย ก็นั่งได้อยู่นะสำหรับผมเนี่ยปะเกียแล้วก็
ได้พี่
มีช่องพอร์ต USB-C อันนี้ก็ขาดไม่ได้
อ๋อ อ๋อมีอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
มี
โอ้ดีจัง
ช่องไฟใครช่องไฟมันเลย
อ๋อดีจัง
นะครับแล้วก็ ช่องวางแก้วน้ำมีอีก 2
มี เยอะมากอ่ะ
คนละ2คนละ2เลยนะมา
อันนี้ เป็น8แก้วนะข้างหลังนี่ได้8แก้วข้างหน้าอีกสอง
2 10 แก้ว
โอ้โห10 แก้ว
นี่และลำโพง tweeter ด้านหลังก็มีมาด้วยนะเพราะลำโพง Infinity เนี่ยเขารวมๆแล้วนะเขาให้มาถึง12
อ๋อ
ดอก
โอ้โห
พอไหมพอไหม
แล้วมันสามารถโฟนคุยกับคนที่นั่งท้ายได้อีกใช่ไหมพี่
ใช่ไอ้ตรงเนี้ยคือคนขับอยากจะถาม
อืม
ลูกพับลงไปนี่ลูกเรายังอยู่ไหม
อืมนี่อ๋อ อัตโนมัติฮะอัตโนมัติ
อันนี้ก็
อ่า
เอ้ยมันคล้ายๆ MPV เหมือนกันนะ
ใช่
เนอะคล้ายๆแต่ว่ามันมาในลักษณะภายนอกนี่เป็น
คล้าย
SUV
ๆรูปทรง
แต่ว่าคุณลักษณะของมันเนื่องจากมันมี3แถวอะ
ความสบาย ใช่พี่
มันก็เลยจะออกไปทางภายในห้องโดยสารเนี่ยสะดวกสบายคล้ายๆ MPV แต่ทรงข้างนอกเนี่ยดุดันเหมือน
ใช่
SUV
ใช่
อันนี้ก็ เราก็ได้มาลองทั้งขับแล้วก็ทั้งนั่งโดยสารด้วยแหละ
ครับ
นะครับจะได้รู้กันไปว่ามันเป็นยังไงสำหรับเจ้า Hyundai
กว้างอยู่นะเนี่ย
PALISADE เฮ้ยก็กว้างกว่ารถรุ่นอื่นอะ
เออกว้างนะ
นี่ เดี๋ยวผมดูซิว่าอ๋อแต่มันไม่มีพนักเท้าแขนนะ
อ๋อ
อันนี้สามารถนั่งได้อีกคน แต่ว่าไม่ใช่พนักเท้าแขน
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ อ่า
อันนี้ก็
อันนี้เหมาะสำหรับเด็กกันแหละเด็กสามคนน่ะได้
โอ้แต่สามคนนี่จุกจิกกันเลย
ได้เลยได้เลย
สนิทกันเลยฮะนั่งตอนแรกนี่ลูกคนละบ้านนี่
ได้ นี่มัน
ขาลงเนี่ยจะกอดกลมเกลียวเลย
ได้เลยพี่
<laughs>
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาทดลองผมกับอุ้มรักลาไปก่อนนะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับ